แต่สัปดาห์ที่แล้วก็เห็นได้ชัดแล้วว่าได้เงินไหลออกเป็นจำนวนมากพอสมควร ซึ่งทุกประเทศ เป็นลักษณะนี้หมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าหุ้นเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความน่าสนใจหรือ fundamental ที่รองรับอย่างเดียว
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับเรื่องของเม็ดเงินของผู้ลงทุนด้วย ซึ่งเผอิญเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติ
ค่ะ
ก็เป็นจำนวนมาก ไม่ใช่ลงทุนในไทยอย่างเดียวนะทั่วโลก เพราะฉะนั้น การลดลงของดัชนี ถ้าเทียบ ของวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่า สาม ประเทศที่ใกล้เคียงกันก็คือ ถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกลุ่มทิป
ค่ะ
ไทยแลนด์ อินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะครับ
มาเลเซียฟิลิปปินส์ ค่ะ
จะเห็นได้ว่าของเรานี่ลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อินโดนีเซีย สิบเอ็ด
ค่ะ
ฟิลิปปินส์ เจ็ด ก็คือใกล้เคียงกัน
ก็อยู่ใน range ที่ใกล้เคียงกัน
นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าย้อนถึงปีตั้งแต่ปี ห้าสี่ จนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
เห็นได้ว่า index ของสามประเทศนั้นขึ้นสูงพอสมควรทีเดียวสูงมากเลย
ค่ะ
คือไทย สูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นที่หนึ่งนะครับ ฟิลิปปินส์ สามสิบสอง อินโดนีเซีย สิบสอง เพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้ซึ่งโดยเฉพาะยิ่งไทยเนี่ยในเมื่อ index ขึ้นมาก และถึงเวลาขายก็มีความจำเป็นจะต้องขายแล้วตลาดเรา
ค่ะ
liquid กว่าเพื่อน ก็จะถูกขายแรงกว่าเพื่อนนะครับ
ก็เลยทำให้เห็นตลาดเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรงในสัปดาห์ที่แล้วแต่สิ่งที่นักลงทุนมีการพูดกันเยอะแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะก็คือเรื่องของแรงเทขายจากนักลงทุนต่างชาติตรงนี้ขออนุญาตถามทางคุณภัทธีรานะคะว่าแรงขายของต่างชาติเนี่ยมันน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนคะแล้วก็กระแสเงินที่ไหลออกเนี่ยมันจะยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องแค่ไหนคะ
จริงๆก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ต้องกังวล เพราะว่าการคาดเดาอารมณ์ของการขายที่เกิดจาก fund flow เนี่ย
ค่ะ
มันยากกว่าการมาดูที่พื้นฐาน พอพื้นฐานเนี่ยเราวิเคราะห์ได้แต่ fund flow เนี่ยมันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเขาจะ shift เงินไปทางไหนนะคะ
อืม
มันต้องมาดูก่อนว่าปัจจัยหุ้นไทยที่เราขึ้นมาในอดีตหรือช่วงต้นปีนี้นะคะมันมาจากสองปัจจัยพื้นฐานเราดี กำไรดี จี ดี พี ดีนะคะ Fundamental ทุกอย่างทุกคนอัปเกรด earning อันนั้นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งมาจาก Fund Flow
ค่ะ
ที่ผลักดันให้มันขึ้นแรงมากๆนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันมัน reverse เร็วมากไปในทางตรงข้ามแล้วก็ที่น่าเสียดายคือว่าเผอิญ
ใช่ค่ะ
จี ดี พี หรือภาพเศรษฐกิจเราก็อ่อนตัวลงด้วยนะคะแต่ขอย้ำว่าเป็นการอ่อนตัวไม่ใช่ถดถอย
อืม ไม่ใช่ถดถอยนะคะ
ซึ่งอันนี้เป็นการเข้าใจผิดคือยังโตในอัตราที่ดีอยู่แต่น้อยกว่าในช่วงที่ผ่านมาต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึง
อืม อืม มันก็เลยเป็นการเข้าใจผิดที่ยิ่งเป็นเหมือนเป็นการซ้ำเติมตรงนั้นไป
อ่า ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นเป็นอารมณ์เพราะว่าอ่อนกว่าก็มันก็ผลักดันให้ตรงนี้ด้วยบางคนพูดเกินไปถึงขนาดว่าเป็น
ค่ะ
Asian Crisis เพราะอย่างที่คุณจรัมพรพูดลิงก์เอาทิปเอามารวมกัน
เอาหลายๆประเทศโยงเข้ามาไว้ด้วยกัน
อ่า กลายเป็น Asia Crisis ซึ่งภาพตอนนี้กับตอนนั้นเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะคะเราสภาพเศรษฐกิจแข็งแรงขึ้นเยอะมีเงินกู้ต่างชาติน้อยเอ่อการจัดอัตราแลกเปลี่ยนก็น้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
นั้นการ fund flow เนี่ยที่ไหลออกเนี่ยเป็นอารมณ์ของการขายในช่วงสั้นเพื่อปรับฐาน
อือฮึ
แต่ไม่ใช่ว่าขายทิ้งออกไปจากประเทศนะคะ
ออกไปหมดเลยค่ะ
เพราะในที่สุดแล้วเนี่ยนักลงทุนก็ต้อง chase return คือเขาต้องหาว่าเขาลงทุนอะไรดี
อือฮึ
ถ้าประเทศเราเนี่ยยังดูดีแบบนี้นะคะ
อือฮึ
ไม่มีใครโตตลอดเวลาต้องมีการปรับบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ในที่สุด fund ก็ต้องกลับมา
อืม
ลงทุนณประเทศไทยเราอีก เพราะว่าณระดับ earning growth ในปัจจุบันไม่ใช่ตัวเลขที่น่าเกลียด สมมุติว่าไตรมาสหนึ่งเราได้
ค่ะ
อี พี เอส growth ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เข้าใจว่าบจออกมาถ้าดู history เนี่ย
ค่ะ
สิบเจ็ด มองไปข้างหน้าตอนแรกเราโฟกัสไว้ ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบ กว่าตอนต้นปี ตอนนี้ต่อให้เรา revise down เศรษฐกิจ slow ลงมาสัก สิบห้า นะคะณ
ค่ะ
พี อี ประมาณณ index ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย พี อี ยังไม่ถึง สิบสอง เท่า
อืม
นะในที่สุดพอกลับมาทุกอย่างต้องกลับไปสู่พื้นฐาน
ค่ะ
พอพื้นฐานแล้วพี่เราก็เชื่อมั่นว่าเงินก็ต้องไหลกลับเข้ามาอีก
ค่ะ
เพราะเราก็ยังดูดีกว่าคนอื่นเขาอยู่ดี
ค่ะแต่ตรงนี้ก็ยังมีนักลงทุนที่ตั้งคำถามว่าอย่างรอบนี้นะคะถ้าเกิดจะมีเงินไหลออกไปจริงเนี่ยที่ออกไปก็พอสมควรแล้วจะออกไปอีกเยอะไหมคะ
นะคะ ค่ะ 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 จริงๆ ถ้าดู accumulative มาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันเกือบแสนล้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นใกล้เคียงกับในรอบที่ก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
ประเทศไทยเราต่างจากฟิลิปปินส์กับอินโดตรงที่ว่าเรามีปัญหามาก่อนหน้า เรามีปัญหาภายในประเทศ
อืม ค่ะ
ซึ่งทำให้คนเนี่ยขายออกเป็นเป็นระยะระยะ ในขณะที่
อืมคือไม่ได้สะสมอยู่เยอะมาก
ถูกเพราะฉะนั้นในช่วงที่เราแย่ตอนนั้นอินโดได้อานิสงส์เยอะ แล้วก็ฟิลิปปินส์ยังไม่ค่อยเกิดดีนะช่วงนั้น
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแง่ความสะสมเนี่ยเวลาเชื่อมั่นว่าของไทยเราเนี่ยมีไม่มากเพียงแต่ว่าตลาดไทยเราสภาพคล่องสูง
ค่ะ
การซื้อขายนั้นง่ายกว่าถึงแม้ไซส์จะใกล้เคียงกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาซื้อขายในภาวะอย่างนี้เนี่ยเวลาเขาลดเขาต้องลดเป็นทิป
อืม
ไทยเราขายง่ายหน่อย ก็อาจจะเจอ
ก็ออกเยอะหน่อย
หนักหน่อยก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ถือว่ามันเป็นการปรับฐานที่ดี เพราะว่าเราขึ้นมา
อือฮึ
สามสี่ ปีติดกัน
อือฮึ
นะคะ การที่ปรับฐานให้แน่นขึ้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ค่ะจะเห็นได้ว่าเรื่องของ Fund Flow ส่งผลค่อนข้างแรงต่อการผันผวนของดัชนีในระยะนี้แต่อย่างที่บอกไปว่าหุ้นไทยเองเนี่ยก็มีพื้นฐานที่ดีน่าสนใจนะคะขออนุญาตถามทางคุณจรัมพรค่ะว่าถ้ามองจากปัจจัยพื้นฐานของหุ้นไทยในปัจจุบันนะคะถือว่าถ้าเทียบเรื่องของค่า พี อี ประกอบกันไปด้วยเนี่ยความน่าสนใจของหุ้นไทยอยู่ตรงไหนบ้างคะ
ครับก็ณปัจจุบันนะครับ ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเรา ฟิลิปปินส์นั้น พีอี
ค่ะ
ถึง สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ
อืม
ญี่ปุ่น สิบเจ็ด
ค่ะ
มาเลเซีย สิบหก ไต้หวัน สิบสี่จุดห้า สิงคโปร์ สิบสี่ ของเรา สิบสองจุดเก้าห้า
ถือว่าจากเลนส์ที่ผ่านมาค่อนข้างเราก็ถือว่าต่ำนะคะ
ครับจริงๆก็คือปัจจัยพื้นฐานเรารองรับคือความสามารถในการทำกำไรนั้นสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
ตลาดที่มีหุ้นที่น่าสนใจทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันถ้าดูเรื่องของอัตราการปันผลหรือ dividend yield นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันของเราอยู่ที่ สามจุดสองห้า
อืม
เมื่อสักครู่ก็เห็นตัวเลขเรื่องของบอนด์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่สูงสุดก็ สองจุดห้า ถ้าประมาณหนึ่งปีก็จะเห็นได้ว่า
ใช่ค่ะ
เอ่อ asset class ที่เป็นหุ้นเนี่ยถือว่าเป็น asset class ที่น่าลงทุนทีเดียว
น่าสนใจ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ index ปัจจุบัน ถ้าถามว่านักลงทุนไทย ทางเลือกตัวอื่นคืออะไร ส่วนใหญ่ก็เป็นเงินฝาก
ค่ะ
นะครับบอลเงินฝากนี่ต่ำกว่าอยู่แล้ว
บอนด์ ใช่
บอล สองจุดห้า
ค่ะ
ของ Index ถ้าไม่นับ Capital Gain อยู่ สามจุดสองห้า
แล้วก็บวก Capital Gain เข้าไปอีกแล้วก็เรื่องของเงินปันผลด้วย
นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ก็ถือว่าเป็น asset class ที่น่าจะได้รับผลตอบแทนดีที่สุด แล้วถ้าถามว่า downside risk ณ index ปัจจุบันก็น่าจะอยู่ในระดับที่ต่ำพอสมควร นะครับ เพราะฉะนั้น ในการที่เรารับทราบว่ามีการแรงเทขายมากจากนักลงทุนต่างประเทศ อันนี้เป็นเรื่องของความจำเป็นของเขา
ค่ะ
เพราะว่าของเขา เขาต้องวัด against benchmark ของเขาเอง ซึ่งถ้าเกิดอีกร้อยกองทุนขายเขาก็ต้องขายตาม
อืม
แต่ถ้าถามว่าแล้วของเรา เราต้องวัดกับใครนะครับ
ค่ะ
asset class ที่เราลงทุนก็มีอยู่สาม asset class เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นของเราถ้าถามผมอันนี้อาจจะเป็นโอกาสก็ได้ ที่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว index สี่ร้อยห้าสิบ เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เรา เห็นว่าอาจจะแพงไปอยากจะซื้อซื้อไม่ได้ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดี ตัวอย่างอีกอันนึงก็คือ
ค่ะ
ใครที่มี provident fund นะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้ามี employee choice
ค่ะ
นะครับแล้วอยากจะลงทุน
อืม
ที่มาทางด้านหุ้นมากขึ้น เพราะเป็นการลงทุนระยะยาว
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าดู dividend yield หรือดูที่ พี อี ก็เป็นระดับที่ ดีที่สุดระดับหนึ่งนะฮะผมก็อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยที่ลงทุนในระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
มองดูว่าในอนาคตเราเนี่ย fundamental เปลี่ยนมากไหมนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปมันมีเรื่องของ fund flow เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ในอนาคตอาจจะมีเศรษฐกิจชะลอตัวบ้าง แต่สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็เชื่อว่าบริษัทจดทะเบียนของเรานั้น
ค่ะ
มีความสามารถในการปรับตัว อยู่ เสมอนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อเชื่อมั่นว่า
ค่ะ
หุ้นณวันนี้ Index ระดับนี้ก็เป็น asset class ที่น่าสนใจระดับหนึ่งทีเดียว
ค่ะก็เรียกได้ว่าช่วงจังหวะที่หุ้นไทยผันผวนแล้วก็มีการย่อตัวลงมานะคะในช่วงจังหวะนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนในหุ้นนะคะเพราะว่าราคาก็ปรับลดลงมาค่อนข้างมากแต่อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดคุยกันกับคุณภัทรานะคะบอกว่าหุ้นไทยเองเนี่ยก็มีทั้งเรื่องของฟันฟลอเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวแล้วก็มีเรื่องของปัจจัยพื้นฐานตรงนี้ด้วยนะคะทางฝั่งโบรกเกอร์เองนี้จะให้คำแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะภายใต้สถานการณ์ที่ความไม่แน่นอนค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ การลงทุนในช่วง fund flow นี้จะยากขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างที่ได้เรียนให้ทราบคือมันคาดเดายากเพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะรายบุคคลเนี่ยก็จะจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าตอนนี้ไปยืนอยู่ข้างๆสนามก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยืนแอบแอบด้วยนะคะ
<laughs> นะคะเพราะเพราะสัดส่วนการซื้อขายก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะคะก็เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นส่วนนักลงทุนต่างประเทศและนักลงทุนสถาบันนะคะนั่นจะเห็นได้ชัดว่าการลงทุนเนี่ย
ค่ะ
ที่สังเกตจาก pattern การซื้อขายในตลาดมาหลายรอบถ้าตลาดลงมาณระดับหนึ่งโดยเฉพาะถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยแรงซื้อก็จะมีเข้ามามากพอสมควรนะคะ
ค่ะ
นั้นก็ตรงนี้จะเห็นว่าถ้าเรามองในตลาดในระยะที่ ในระยะกลางนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นเลยว่าหุ้นบางตัวก่อนหน้านี้เนี่ยนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์หลายรายไม่ไม่กล้า recommend เพราะว่าราคามันขึ้นมาเยอะนะคะประกอบกับปัจจัยพื้นฐานที่ที่ค่อนข้างที่จะไม่แน่นอนนะช่วงนั้นเนี่ยณจุดนี้ก็อาจจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะเราคิดว่าปัจจุบันที่ปริมาณซื้อขายลดลงแล้วนักลงทุนรีรอเนี่ยเพราะยังไม่สามารถประเมินภาพได้ชัดเจนนะคะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยทุกอย่างจะเริ่ม
อืม ค่ะ
stabilize นะคะในช่วงต้นมันจะมี overshoot ซึ่งเรามองว่าจริงๆตอนนี้เราอาจจะอยู่ในช่วงของ overshoot ในขาลงนะคะ
คือมันจะเหวี่ยงบ้างเหวี่ยงเหวี่ยงแรงบ้าง
เราเห็นขา overshoot ในขาขึ้นนะคะซึ่งตอนนั้นก็ไปอีกในแนวหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็ต้องมาอ่านเกมตลาดนักลงทุนที่ดีก็คงต้องกลับมาทำการบ้านเยอะมากนะคะรวมถึงการใช้นักวิเคราะห์ให้เป็นประโยชน์ในการที่จะเลือกหุ้นที่เราคิดว่ามีศักยภาพดีๆนะคะซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมี
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อยู่เยอะค่ะ
ค่ะซึ่งในช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าความผันผวนของตลาดเนี่ยมันมีโอกาสอยู่แต่ว่าเพียงแต่นักลงทุนเองเนี่ยอาจจะต้องทำการบ้านเยอะหน่อยนะคะศึกษาในเรื่องของบทวิเคราะห์ต่างๆว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็มีพื้นฐานที่ดีนะคะคุณจรัมพรคะอย่างที่เราเห็นภาพเรื่องของตลาดหุ้นไทยในช่วงสักครึ่งปีแรกเนี่ยหุ้น ไอ พี โอ มีความคึกคักค่อนข้างมากแต่พอหลายคนเห็นบรรยากาศภาพที่มันผันผวนเรามองว่ามันจะกระทบต่อหุ้น ไอ พี โอ ในช่วงที่เหลือของปีนี้ไหมคะ
ตอนนี้เท่าที่ได้ทราบมา pipeline ต่างๆก็ยัง
ค่ะ
ยังอยู่ดีอยู่นะครับก็ยังมีความน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับเพียงว่าอาจจะรอดูจังหวะเพราะเท่าที่เห็นนี่คือการปรับตัวของ Index ทีละร้อย
ค่ะ
point เนี่ยจะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็จะบริษัทต่างๆก็จะรอจังหวะดูนะครับแล้วก็ถ้ามีการปรับตัวก็อย่างไรก็ตามก็น่าจะยังเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในรอบ
ใช่ค่ะ
สิบเก้า ปีอยู่ดีนะครับจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะไฮไลท์ก็คือว่าสำหรับนักลงทุนสถาบันต่างประเทศนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ดีก็คือเราจะมีการจัด
ค่ะ
Thailand Focus
ใช่ค่ะ
ซึ่งนักลงทุนทั่วโลกชั้นนำทั่วโลกนะครับถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนเนี่ยก็มาที่บ้านเรานะครับก็ถือเป็นโอกาสดีที่ว่าเขาจะได้มารับฟังข้อมูลนะครับจากบริษัทจำกัดของไทยโดยตรงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งผลประกอบการในไตรมาสสองก็ออกมาดีนะครับแล้วก็นักลงทุนหลายท่านก็ค่อนข้างที่จะชื่นชมว่าไทยนั้นมีการเติบโตมากนะครับแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรามีการประชุมกับ exchange หรือตลาดหลักทรัพย์ในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการ เป็นทัวร์หรือ site visit ให้กับนักลงทุนต่างชาติเหล่านี้ณวันนี้นะครับก็ไปสี่สายด้วยกันนะครับก็คือที่ประเทศพม่าหนึ่งสายที่ขอนแก่นเชียงใหม่และบางใหญ่นะครับก็จะเห็นได้ว่าเรานำพานักลงทุนต่างประเทศมาดูกิจการต่างๆของเรา
ค่ะ ค่ะ
โดยตรงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะให้ข้อมูลต่างๆถึง ความแข็งแกร่งและความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนของเราครับ